สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถ้าวันหนึ่งมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น จนทำให้คุณไม่สามารถเดินได้ตลอดชีวิต คงนับเป็นความทุกข์ทรมานที่สร้างความยากลำบากในการดำเนินชีวิตเป็นอย่างมากเลยนะคะ และถ้ายิ่งต้องมาถูกรุมเร้าด้วยอาการอ่อนเพลีย เจ็บป่วยจากการปวดศีรษะเรื้อรัง ก็แทบจะหาความสุขกายสบายใจไม่ได้เลย แต่แล้วอะไรทำให้วันนี้อาการดังกล่าวของแขกรับเชิญท่านนี้ของเราหายไปและเขาก็กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้น ไปติดตามกับคุณฟ้ารุ่นรุ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สุสาคร
สวัสดีครับ
จะบอกว่าชื่อเท่มาก แบบยังไม่เคยเอ่อเจอท่านไหนที่
<chuckles> ครับ
ชื่อตามวรรณคดี
ครับผม
ขนาดนี้เลยนะคะค่ะตอนนี้พี่สุสาครมีอาชีพอะไรคะ
ครับ ตอนนี้ก็ทำพวกของชำร่วยเล็ก ๆ น้อย ๆ ขายที่โรงบาลครับ
ค่ะของชำร่วยประเภทไหนเอ่ย
เป็นตุ๊กตา เป็นตุ๊กตากระต่าย เป็นหมาพุดเดิ้ล
ร้อยเองกับมือเลย
ร้อยกับมือเลย
แล้วก่อนหน้านี้นะคะพี่สุสาครมีปัญหาทางด้านสุขภาพยังไงบ้างเอ่ย
เมื่อก่อนนี้ก็ ก่อนที่ยังไม่ได้ดื่มน้ำเห็ดนี้ปวดหัว แล้วก็ปวดไม่มากแบบมันรำคาญ ๆ แบบถ้าปวดมากก็จะมีอาการไข้ขึ้นนะ
ค่ะ ปวดมากเป็นไข้เลย
ไข้บางทีก็ครั่นเนื้อครั่นตัว
แล้วนอก ค่ะ
กลับมาจากขายของเสร็จแล้วก็จะเพลียเมื่อย ไม่อยากทำอะไร
อืมแล้วนอกจากอาการปวดหัวแล้วมีปัญหาสุขภาพด้านอื่นๆด้วยไหมคะ
ปัสสาวะติดเชื้อ กินน้ำน้อย อะไรอย่างเงี้ย
มักจะลืมดื่มน้ำตลอดเลยใช่ไหมคะ
อาต้องดื่ม ตอนนี้ต้องดื่มน้ำตลอด <chuckles> หิวไม่หิวก็ต้องดื่มครับ
ค่ะเราต้องพยายามดื่มค่ะนะคะเติมต้องเติมเข้าไปนะ
ครับ
แล้วก็หลังจากที่เราได้รู้จักกับน้ำเห็ดนี่รู้จักได้ยังไงเอ่ย
ฟังวิทยุ
ค่ะ
คุณสายรุ้ง เขาพูดโฆษณา นั่นก็ฟังอยู่เป็นเดือนไง กว่าจะตัดสินใจซื้อ
ค่ะ ค่ะ
เพราะทรัพย์มันน้อย <chuckles>
สายรุ้งเดี๋ยวนะฟ้ารุ่นรุ่งหรือเปล่า
ฟ้าฟ้าเรืองรุ่ง เออ <chuckles> โทษทีครับ ฟ้าเรืองรุ่ง
เปลี่ยนชื่อให้หนูเรียบร้อยแล้ว
<chuckles> อ๋อ เนี่ยเหรอครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โห
<chuckles> ฟัง ฟัง ฟังเลย ฟังมาเยอะเลย ฟังมานานแล้ว ตอนนี้ก็เสียงก็เพราะด้วยอะไรก็ เออ เลยตัดสินใจซื้อ
โอ้ ค่ะขอบพระคุณมากๆเลย
ครับ
ค่ะแล้วก็พอเราหลังจากที่เราดื่มน้ำเห็ดแล้วสุขภาพร่างกายเราเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ตอนนี้ดีขึ้นมากเลย
ดียังไงบ้าง
ร่างกายแทบจะปกติเลยตอนนี้
เหรอคะ
อืม
อาการที่ว่าปวดหัวจนรำคาญ
หัวก็หายปวด กลับมาจากขายของก็ไม่เพลียไม่อะไร ไข้ก็ไม่มีแล้ว
ค่ะ
อืมไม่เหนื่อยไม่อะไร
ค่ะ
มาทำความสะอาดบ้านอะไรบ้านยังกลับมายังมีเรี่ยวมีแรงทำเมื่อก่อนนี่ไม่เอาเลยซุกหัวนอนอย่างเดียวเมื่อย
ค่ะ ไม่ไหวเลยเนาะนะคะ
ไม่ไหว
แต่เดี๋ยวนี้กลับมายังฟิตต่อได้ทำงานบ้านต่อได้อีก
ครับ
นะคะ
มาหุงข้าวหุงปลากินเองอะไรเองได้สบายแล้วไม่
ค่ะ
<laughs> เมื่อก่อนซื้อข้าวกล่องมากินกินแต่แล้วซุกเลยบางทีน้ำแล้วไม่อาบ <laughs> เหนื่อยมันไข้ขึ้นไข้กินยาจาก
เนาะ ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะพักแล้ว
ครับ
นะคะ พอเริ่มแบบ
ไม่อยากนั่นเลยไม่อยากเอาอะไรเลยทั้งอย่างเมื่อก่อนเนี้ย
ค่ะ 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 แต่เดี๋ยวนี้ถือว่าร่างกายเราดีขึ้น เยอะขนาดนี้มีความสุขขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์คะ ถ้าเกิดให้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ถือว่า
โอ้แปดสิบเปอร์เซ็นต์กว่าเลย
เรามีความสุขขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเซนแดงเลย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ฟ้ารุ่นรุ่งยังไม่พอค่ะ อยากให้ได้เต็มร้อยนะคะวันนี้ก็เลยมีของขวัญจากธรรมชาติมาฝากด้วยนะคะ
อืม
เป็นน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะ
ครับ ครับ
เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเต็มร้อยไปเลยค่ะนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
สิ่งสำคัญที่จะพาเราผ่านพ้นวิกฤตต่างๆในชีวิตไปได้ด้วยดีก็คือกำลังใจ ส่วนสิ่งที่จะช่วยเติมเต็มความสมดุลให้กับสุขภาพร่างกายได้เป็นอย่างดีก็คือ ผลิตภัณฑ์คุณภาพ อย่างต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ